โลกใต้ทะเลยิ่งลึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะดูลี้ลับมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีความพยายามที่จะบันทึกภาพของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำบริเวณน้ำทะเลที่ลึกที่สุดที่ทะเลญี่ปุ่นและออสเตรเลียค่ะ ซึ่งทีมวิจัยก็สามารถบันทึกภาพมาได้ค่ะ ภาพเหล่าปลาสเนลฟิชหลายตัวเข้าไปกินเหยื่อและเผยโฉมหน้ากล้องของทีมวิจัยทะเลน้ำลึก มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลียและมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลและเทคโนโลยีโตเกียว ภาพเหล่านี้บันทึกโดยอุปกรณ์พิเศษไร้คนขับที่เรียกว่าแลนเดอร์ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สามารถบันทึกสิ่งมีชีวิตที่ระดับความลึกมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาที่ แปดพันสามร้อยสามสิบหก เมตร บริเวณร่องลึกอิซุโอกาซาวะ โอกาซาวาระทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ทำลายสถิติภาพที่เคยบันทึกก่อนหน้านี้ที่ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมตร การบันทึกภาพครั้งนี้ไม่ได้มีการจับปลาสเนลฟิชขึ้นมาวิเคราะห์สายพันธุ์ เพราะปลากลุ่มนี้มีมากกว่า สามร้อย สายพันธุ์ ส่วนใหญ่อยู่ในน้ำตื้น สามารถพบได้บริเวณปากแม่น้ำและทั่วทุกมุมโลก ปลาสเนลฟิชมีความสามารถในการปรับตัวสูงต่อน้ำเย็นในทะเลอาร์กติกและแอนตาร์กติก ประกอบกับร่างกายที่มีลักษณะยืดหยุ่นคล้ายวุ้น ไม่มีถุงว่ายน้ำ ทำให้สามารถปรับตัวในพื้นที่น้ำลึกที่มีแรงดันอากาศสูง ผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยทะเล ผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยทะเลลึกมินเดรู มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลีย บรรยายถึงกลุ่มปลาสเนลฟิชที่บันทึกได้ว่าดูจะขี้เล่นและมีความสุข
We, we, te- we tell people from the very early ages, as young as two or three, that the deep sea is a horrible, scary place that you shouldn't go. Uh, and that and that grows with you with time. And even if you watch the best documentaries in the world, they'll still tell you that the deep sea is this cold, dark, alien place full of monsters. And therefore, we don't appreciate the fact that it is fundamentally most of planet Earth, and our resources should be put into understanding it and trying to work out how we're affecting it and how it works.
ทีมวิจัยมั่นใจว่านี่เป็นการติดตามบันทึกข้อมูลปลาที่อยู่ในน้ำลึกมากที่สุดเท่าที่เคยมีบันทึกมา และหากมีการค้นพบใหม่ก็อาจจะไม่แตกต่างมากนักในระดับความลึกที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจโลกใต้ทะเลมากขึ้น